กับตราแผ่นดินค่ะ นี่ก็เช่นกันนะคะ เป็น1บาท ที่เลิกใช้แล้วเหมือนกัน1บาทเหรียญใหญ่1บาทเก่า เห็นไหมคะเก่าจริงค่ะ เก่าจริงอะไรจริง เหรียญ1บาท หมุนเวียนค่ะ ตราแผ่นดินพศ 2505ป้านาถรับซื้อเหรียญละ4บาทค่ะ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินพศ 2505รุ่นนี้ไม่ต้องดูอะไรนะคะ ไม่มีวาระไม่มีอะไรมีพศเหรียญเดียวเท่านั้นนะคะพศนี้เป็นหมุนเวียนค่ะ ตราแผ่นดิน 2505 ของป้านาถไม่ได้เล่นเหรียญแปลกเหรียญตลกอะไรนะคะป้านาถเล่นเหรียญที่เป็นปกติแบบนี้เลยค่ะเหรียญหมุนเวียน สายป้านาถคือสายหมุนเวียนค่ะเล่นเหรียญหมุนเวียนเหรียญสตางค์ทอนนะคะ อย่างที่เหรียญ10บาทที่ป้านาถบอกว่ารับสตางค์ทอนมาดูเพียงพศอันนั้นเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงตามนั้นเลยค่ะ ส่วนเหรียญเก่าที่เลิกใช้แล้วเช่นเหรียญนี้นะคะเหรียญ10บาทเหรียญ1บาทค่ะขออภัย เหรียญ1บาทเก่าที่เลิกใช้แล้วนะคะ ที่ไม่ใช้แล้วค่ะเหรียญ1บาทพศ 2505 ตราแผ่นดินป้านาถรับซื้อเหรียญละ4บาท ตราแผ่นดินเขาก็จะมีตั้งแต่ปี 2493 แต่เราไม่เคยปรากฏเจอเหรียญจริงเนาะ2493 2500 2500 ยังเจอประปรายบ้าง ส่วน 2500 รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเหรียญนี้เหรียญอันดับที่3 2505 รับซื้อเหรียญละ4บาทค่ะขอจำนวนเยอะนะคะ 2-3 เหรียญไม่ต้องทักมานะคะ 2-3 เหรียญก็จะไม่ได้มีอะไรนะคะ ไม่ต้องทักมา ขอจำนวนเยอะเนี่ยค่ะ อย่างท่านนี้เขาส่งมาเนี่ยเขารวมตราแผ่นดิน20เหรียญครุฑ100เหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทักมาค่ะจะคุ้มค่าส่งน้อยๆไม่คุ้มค่าส่งนะคะ ทุกคนเข้าใจนะคะ